สวัสดีครับ หลังจากคลิปก่อนหน้านี้เราได้เรียนรู้เรื่องของการไวริ่งสายไฟเข้าไปในระบบรถ Suzuki ซึ่งเป็น Suzuki Flash นะครับ ซึ่งเรามาดัดแปลงเป็นการต่อวงจรควบคุมมอเตอร์เข้าไปรวมกับระบบไฟเลี้ยว ไฟแตร แล้วก็ไฟแสงสว่าง เราก็จะมาดูผลการต่อกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ตามกันต่อว่าถ้าเราจะต่อไฟแสดงที่เรือนไมล์หรือไฟหน้าปัด ซึ่งแน่นอนมันก็จะมีไฟเตือนไฟเลี้ยว ไฟเตือนไฟสูงนะครับ แล้วก็ไฟที่แสดงค่าสถานะความเร็วอะไรเงี้ยนะครับ เราจะมีวิธีการต่ออย่างไร แล้วมันเป็นระบบที่เป็นทั้ง High Volt และ Low Volt อยู่ในตัวเดียวกันในชนิดไหน ถ้าเป็นรถจักรยานไฟฟ้าเป็นแบบไหน ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเป็นแบบไหน แล้วมันมีวิธีการเช็คหาขั้วอย่างไร โดยเฉพาะสีสายไฟมีส่วนที่เกี่ยวข้องไหม เราไปชมกันครับ แล้วมันยังมีไฮไลท์พิเศษในสำหรับบางคนที่ซื้ออของมาจากการร้านค้าออนไลน์ต่างๆ ซึ่งบางคนซื้อมาแล้ว อาจจะเข้าใจก็ดี หรืออาจจะไม่เข้าใจก็ดี ก็อาจจะทำให้ไม่สามารถใช้งานส่วนของหน้าจอแสดงผลได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้กระทั่งตอนผมซื้อมาทีแรกผมก็งงเหมือนกัน ว่าเอ๊ะตกลงมันเสียหรือไม่ หรือดีหรือไม่อย่างไรนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ก็ต้องฝากให้ลองไปต่อดูเรียนรู้ดูนะครับ จากคลิปนี้ก็คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ทีนี้ใน YouTube นะครับ มีคนมีคนคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าอาจารย์ครับผมดูแล้วไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ก็ไม่แปลกนะครับ ไม่แปลก เพราะว่าถ้าคนที่ดูแล้วไม่รู้เรื่องเลย นั่นบ่งบอกถึงพื้นฐานนะบางคนอาจจะงง เอออาจารย์ไปต่อสีเทา ต่อสีดำ ต่อสีเขียวอ่อน ต่อสีเอ่อเหลืองขาว สีเหลือง สีขาวอะไรไง อันนี้ก็คือพื้นฐานของของเรื่องไฟฟ้านะครับ ที่ผมได้พูดไปในนานแล้ว พูดไปเยอะแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะกลับไปทบทวนดูได้ว่า เอ๊ะแล้วอาจารย์พูดเป็นอ่อยหอยเลย พูดเป็นแบบรวดเร็วเลย มันคือยังไง ก็ผมก็เลยบอกให้ฟังเลยครับว่าในวงจรมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยหลักๆมันมีอยู่สามวงจร ก็คือวงจรที่หนึ่งคือวงจรควบคุมมอเตอร์ สิบห้า เส้น บางคนงง สิบห้า เส้นคืออะไรว่าเส้นที่หนึ่งของอาจารย์คืออะไรว่าเส้นที่สิบสี่คืออะไรว่าเส้นที่สามเส้นที่ห้าคืออะไร ลองไปดูทบทวนในในในสิ่งที่ผมเคยพูดไป แล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนก็สอบถามได้ แล้วก็ฝากไว้นิดนึงสำหรับใครที่ดูยังไม่เข้าใจนะครับ เดี๋ยวคู่มือการเรียนรู้เรื่องรถไฟฟ้าก็จะออกมาให้ทุกท่านเนี่ยได้จับจองได้เรียนรู้กันนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ผมเชื่อว่าผมไม่สามารถทำให้ทุกคนเก่งได้ในเวลาอันใกล้ แต่ผมเชื่อว่าผมสามารถทำให้ทุกคนเรียนรู้อย่างเป็นระบบได้ และ ไม่ช้าท่านก็จะเข้าใจเหมือนอย่างที่ผมทำได้ คุณคิดง่ายๆอย่างนี้ครับ ถ้าครูกิจทำได้ คุณก็ต้องทำได้ เพราะหน้าที่หลักของผมคือผมเป็นครูต้องทำให้คุณทำได้นั่นเองนะครับ ไปดูกันนะครับ คลิปนี้สำคัญนะ อย่าไปดูแค่ผลของการต่อวงจร แต่จงดูวิธีคิดวิธีสังเกต แล้วก็การเอาไปใช้งานนะครับ เพราะนั่นคือหน้าที่ของคุณ หน้าที่ของคุณในการต่อมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่ปกติแล้วรถมันต่อวงจรให้เราอยู่แล้ว แต่เราต้องวิเคราะห์แล้วก็เข้าใจแล้วก็ต้องสามารถที่จะ adapt หรือประยุกต์เอาไปเพื่อ ให้งานบริการกับลูกค้าได้นั่นเองครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูกิจด้วยนะครับ แล้วก็พบกับเรื่องดีๆแบบนี้ได้ในช่องทางทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็สื่อออนไลน์นะครับ แล้วพบกันนะครับ อย่าลืมคู่มือเรียนรู้รถไฟฟ้ากำลังจะออกมาเร็วๆนี้ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ลองไปชมกันครับ
โอเคครับ
โอเค อันนี้เพิ่มเติม ครับ จากหลังจากที่เราต่อมอเตอร์ใช่ไหมอ่าเปิดกุญแจอ่ากุญแจนี้ไม่ใช้แล้วนะครับ เราใช้กุญแจแบบหน้าปัดแล้ว เปิดปั๊บไฟโชว์แสดงมันถูกนะ ถ้าผิดก็แค่สลับสายนะครับ แล้วเราบิดคันเร่ง มอเตอร์หมุนแล้ว ครับ อ่าจากนั้นเราก็เปิดเลี้ยวซ้ายเช็คดู อ่า นะครับทำงานนะครับเลี้ยวขวาขวาหน้าก็ทำ นะครับ แต่มันไม่กระพริบเดี๋ยวเราก็ไปดูว่ามันเป็นเพราะวัตต์หรือเปล่าเพราะอะไรครับเพราะเป็นชื่อไม่น่าเสียเพราะข้างซ้ายมันกระพริบใช่ไหมแต่ข้างขวามันไม่กระพริบก็อาจจะเป็นไปได้อ่ากระพริบแล้ว
ครับครับ
ครับอ่าทีนี้ แต่ทำงานนะครับ เลี้ยวทำงานแต่ทำงานไฟหน้า ก็คือ อ่าเปิดไฟนี้อ่า สูงต่ำทำงานโอเคอันนี้ก็คือที่เราเรียนไปจบไปวันนั้นนะครับว่าเราต่อเราใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงใช่ไหมอ่าทีนี้วันนี้เราจะมาต่อกันว่า อาจารย์ผม ผมอยากได้หน้าปัดซึ่งจริงๆหน้าปัดมันก็คือเรื่องไฟแสงแหละก็คือไฟสูงถูกไหม ไฟสูงเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ถูกไหมเพราะว่าที่หน้าปัดมันต้องมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟสูง สามอย่างต้องมีแน่ๆครับก็คือเหมือนเรือนไมล์เราอะแต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมามันก็อาจจะมีอะไร อ่ามีความเร็วนะครับมีไฟบอกเกียร์ครับมีไฟบอกตำแหน่งเกียร์ park อะไรก็ว่าไปแต่ตอนนี้เรามาเอาไอ้ที่เป็น basic ก่อน basic ที่ว่านั่นคือนั่นแหละเราจะต่อไอ้พวกนี้ขึ้นไปทีนี้ถามว่าเราได้หน้าปัดมาแล้ว เรือนไมล์มาแล้วเรือนไมล์มีกี่อันนะ อ่าแบบนี้ก็มี นะครับแบบทรงกลมเมื่อกี้ไปไหนแล้วอ่ะ แบบทรงกลมนี่ก็มี นะครับ สิ่งแรกที่อาจารย์อยากจะสอนก่อนเลยคือสอนในการตรวจเช็ค ตรวจเช็คว่ามันดีหรือเปล่าก่อน อ่าดีไม่ดีง่ายๆเลยครับ ฟังให้ดีทำไมอาจารย์มาสอนแยกต่างหากทำไมอาจารย์ไม่สอนไปเลยอ่ะมันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวสูงก็เพราะว่าถ้าเราพูดถึงมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาซ้ายหน้าซ้ายหลัง เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะมันสิบสองโวลต์รู้ได้ไงนี่มีตัว ดี ซี to ดี ซี แต่ถ้ามันเป็นรถจักรยานไฟฟ้าโน่นมันทั้งคันไม่มีปัญหา ก็ต่อได้เลยไม่ต้องกลัวพังหรอกเพราะว่าไม่มีไฟอะไรทำอันตรายมันได้ แต่ถ้าระบบมันเป็นแบบนี้อยู่เราเอาไฟแรงสูงเข้าไปพังนะอ่าเช่นกันที่หน้าจอเนี่ย หน้าจอถ้าเป็นหน้าจอจะเป็น หน้าจอของจักรยานไฟฟ้าก็ดีหรือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็ดีสิ่งหนึ่งที่จำเป็นต้องรับทราบก่อนคือมันอาจจะมีไม่ใช่อาจจะหรอกมันมีทั้งสูงและต่ำ คือถ้าไปต่อกับจักรยานไฟฟ้าไม่ต้องกลัวมันได้หมดใช่ไหมเพราะว่ามันไม่มี ดี ซี ดี ซี แสดงว่ามันรองรับไฟสี่สิบแปดแน่ๆ หกสิบแน่ๆ เจ็ดสิบสองไม่มีหรอกคือถ้าเจ็ดสิบสองยังเป็นจักรยานอยู่มันก็เขาเรียกอะไรไม่สมศักดิ์ศรีอะนะใช้แบตตั้งเจ็ดสิบสองโวลต์แล้วยังเป็นจักรยานไฟฟ้าอยู่มันก็คงไม่ใช่นะครับก็ก็คิดว่าน่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแล้วแต่แต่ก็ไม่แน่ก็แล้วแต่เขา นะครับอยู่ที่เขาจะมี ดี ซี ดี ซี หรือเปล่าแค่นั้นเองอ่ะทีนี้เรามาดูว่าไอ้ตัวนี้ทำไง ง่ายๆครับเราซื้อมา เราก็มีหน้าที่เห็นไหมครับที่เมื่อกี้คุณไป ลนลานกันอ่ะ อันนี้ที่อาจารย์สอนให้คุณทำเพราะผมต้องการให้คุณรู้ว่าเวลาคุณซื้อมาเนี่ย คุณจะเช็คยังไงอ่ะ โหมันเข้ายากเลย แต่ถ้าคุณทำไอ้ตัวอะแดปเตอร์แบบนี้ไว้อ่ะอ่ามันจะซื้อหน้าปัดแบบไหนมาเราก็เช็คได้ วิธีการเช็คก็มาดูครับใส่เข้าไป อ่าแล้วเราก็มาดูตรงนี้ เอาละดูตรงนี้ ถ้าเรามี คู่มือ จบเลย ถ้าเรามีคู่มือนะ เราจบเลย มันก็จะบอกว่าไอ้สีนี้สีนี้สีนี้คืออะไร แต่ถามว่าถ้าเราไม่มีคู่มือเราเดาได้ไหม เดาได้ ก็นี่ไงส้มเนี่ยน่าจะซ้ายแล้วมั้ง ฟ้านี่ก็น่าจะขวาแล้วมั้ง น้ำเงินนี่ก็น่าจะสูงแล้วมั้งเพราะมันก็คงจะคาดเดามาจาก ฮอนด้าใช่ไหมเทียบไปจาก Honda แต่ มันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าเวลาเราต่อซูซูกิมันไม่ใช่น้ำเงินดีกว่าใช่ไหมเป็นเขียวอ่อนเป็นดำอะไรก็ว่าไปงั้นอย่าไปยึดติดกับสี นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ตามที่เราทำจนเป็นมาตรฐานแล้วเราต้องระบุสีใช่ไหมอย่างเช่นรถคันนี้ถ้าเราทำเรียบร้อยแล้วก็ระบุสีได้เลย อ่ะทีนี้เราก็มาดูก่อน คันนี้เราโชคดีหรือไม่โชคดีครับเราเห็นอะไรครับ
ดำแดง
อ่าเห็นแดงกับดำ เราก็หาแดงกับดำมาใส่เลยครับแดงกับดำแดงกับดำแดงอยู่ไหนเอ่ย แดงในที่นี้ก็คืออันนี้ถูกไหมแดงจากนี้ติดกุญแจยังวะเนี่ยเดี๋ยวมันจะช็อตอาจารย์เอานะ ยังอ่า แดงนี้ยังเหลืออยู่อ่าเอาไฟมาต่อ ทำไมมันหลวมยังไงอืม โอ้
ปลั๊กไม่ดีไอ้
มันไม่มีตัว
ตัวตัวนั้นไม่ดี
เอาเหล็กแหลมมาหน่อยดิอ่าเข้าแล้วอ่า แดง อ่าแดงแดงอันนี้นะ ที่ผมต่ออย่างนี้เพราะอะไรครับ แดง แดงนะ
อันนี้คือแดงครับ
แดงนะ
แดงครับแดง
อ่าแดง แต่จริงๆเราจะต่อจากแดงไหมของจริง ไม่ใช่นะครับเราต้องต่อจากเส้นเปิดกล่องถูกไหมครับอ่าก็คือเส้นหลังกุญแจแต่นี่เราแค่ต้องการเทส อ่าแดงแล้วอ่าต่อไปดำ ถามว่านี่ไฟอะไรครับ
แรงสูงครับ
อ่าแรงสูงครับ ทำไมจะชดอาจารย์ไหม เออชดนี่หว่าแล้วให้อาจารย์ถือนี่ไม่กลัวอาจารย์จะตายบ้างเหรอ โอ้เจนหัวเราะเลยหมายถึงว่าดีใจว่างั้นแหละอ้าวมีเสียงด้วย อ่าเข้าไหม
ก็
เข้าแล้วเราก็เปิดนะแล้วไม่มีใครเป็นห่วงสวัสดิภาพอาจารย์เลยเหรอ
ไม่เปิดครับ
โอเคอ่านี่เห็นไหมครับ
ผลักอาจารย์ออกมาไง
อันนี้บอกให้รู้ว่านี่เห็นไหมความเป็นจริงคือ แรงสูง ถามว่าใส่แรงต่ำได้ไหมเออบางอันได้ แต่บางบางจอไม่ได้บางจอก็ต้องสูงนะถ้าบางจอไม่สูงมันไม่ขึ้นเลย อ่าแต่ว่าถ้าเรารู้ได้นะไม่เป็นไรทีนี้คำถามว่าอาจารย์แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าว่าส้มมันคืออะไร ใช่ไหมส้มมันคืออะไรไม่ยากถือไว้ถือไว้อย่างนี้อ่า ผมอยากรู้สมมติว่าผมผมเป็นคนโง่เลยอะผมไม่รู้หรอกไอ้อาจารย์อะไรส้มเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาผมไม่รู้หรอก ผมก็มีหน้าที่เอาสิบสองมา เอาสิบสองนะเอาแรงต่ำเนาะ สิบสองแรงต่ำผมก็ต้องเอาไหนอะเอาจาก ดี ซี to ดี ซี ถูกไหม สีเหลืองอันไหนเอ่ย อันนี้ถูกป่ะ มีเหลือให้อาจารย์ไหม มีเหลือไหม
สิบสองน่าจะไม่เหลือครับ
ไม่เหลือเอาอะแดปเตอร์มา มีอีกไหมอะแดปเตอร์หมดแล้ว อ่ามา เดี๋ยวนะปิดปิดก่อน ทุกครั้งนะครับที่จะทำความปลอดภัยที่สุดคือ คือคือเชื่อตัวเองอย่าไปเชื่อลูกศิษย์มากนะครับพามันช็อตเอา นะครับอ่า อ่า อ่าแล้วก็เราเอาเส้นนี้ครับเส้นสัญญาณเราเรียกว่าสัญญาณนะครับเมื่อกี้เป็น power นะครับ power ที่ไปเลี้ยงจอ ครับแล้วก็เตรียมตัวเปิดไฟนะครับตอนนี้พอเปิดไฟปั๊บหน้าจอก็จะ ติดใช่ไหมทีนี้เราอยากรู้ว่าเฮ้ยเราคาดเดาว่าส้มนี่มันคือคือซ้ายจริงไหม เราก็จิ้มเข้าไป โดยที่เราเปิดกุญแจ
แต่ต้องเปิดกุญแจ
เออซ้ายจริง
โทษโทษครับโทษโทษ
ซ้ายไหม
ซ้ายครับ
อ้าวแสดงว่าหน้าจอนี้ซ้ายไม่มีปัญหาอ้าวต่อไปเราดูอะไรอีกครับ
ฟ้าครับ
สีฟ้า
อ้าวฟ้า เราเราเดาได้ว่ามีขวาใช่ไหมแต่จริงไหม
อืม
อ่ะจริง อ่านี่แสดงเป็นการตรวจเช็ค อ่าต่อไปสีอะไรอีกวะเนี่ย
น้ำเงิน
น้ำเงินไม่มีมีม่วงว่ะก็เดาไปก่อนน่าจะเป็นสูงเปล่าวะ เป็นอะไรครับ
สปีด
เลย
อ๋อเป็นเป็นความเร็วครับก็ช่างมัน
เป็น speed
โอเคนะครับอ่าช่างมันก่อนอ่า
อืมขึ้น
แล้วก็มีอะไรอีกอะ
น้ำตาล
แรงสูง
ฮะ
น้ำตาล
น้ำตาลอ่า
กลาง
น้ำตาลอันกลาง แล้วก็แตะไป
ไปสูง
เป็นสูง
อืม
ดังนั้นถามว่าเราไม่รู้สีก็ไม่เป็นไร เราสามารถมาพิสูจน์ตรงนี้ได้เมื่อเรารู้ตรงนี้แล้วปั๊บไงครับน้ำตาลนี่ต่ออะไร
ไปสูง
ไปสูง
ก็รู้แล้วต่ออะไรอ่ะ
ไปหน้า
ก็ต่อเหลืองไงฮะ
ก็เหลือง
เพราะเรารู้ว่าคันนี้เหลืองคือ
ไปสูง
สูง เอาแล้วรู้ได้ไงเหลืองเอาก็ตารางไงถูกไหมตารางเรามีอ้าวแล้วซ้ายอ่ะ ซ้ายสีส้มนี่ไปต่อกับอะไร
สายสีส้มไปต่อกับสายสีดำครับ
ดำหรือเขียวอ่อนดูดีดิ
สายเป็นดำครับ
อ่าสายดำนะอ่าเราก็จบเราก็ไปจ้ำกับดำใช่ไหมแล้วอะไรอ่ะ
สีฟ้าครับ
ก็ไปจ้ำกับอะไร
เขียวอ่อนครับ
เออตกลงตารางมีประโยชน์ไหม
นี่ครับ
เที่ยวหน้าจะสอบนี่เอาตารางหรือเอาวงจรดีวะ วงจรอ่ะมันต้องอยู่ในหัวแหละ แต่สีอ่ะเราจำไม่ได้เพราะมันข้ามยี่ห้อดังนั้นเราต้อง ซื้อ อาจารย์ให้เอากระดาษเข้าแผ่นเดียวก็ต้องซื้อตารางเลยครับใช่ไหมไอ้วงจรนะไม่ใช่มานั่งลอกวงจรอยู่มันต้องเขียนได้แล้ว อ่าโอเคอันนี้คือหน้าจอใช่ไหมอ่าสมมติว่าผมอยากรู้ว่า หน้าจอผมเนี่ยเสียหรือเปล่า ปิดปิด อ่าผมเอาหน้าจอนี้ หน้าจอนี้ นะเราหน้าจอนี้มาเพื่ออะไรครับ เพราะเราซื้อมาไงเราไม่รู้มันเสียหรือเปล่า ใช่ไหม เราก็หรือเราจะเป็นคนขาย หรือเราจะเป็นคนขายนะครับ หรือเราจะเป็นคนขาย อ่าตอนนี้เนาะ
เดี๋ยวนี้
อ่า อันนี้มีแดงดำไหม มีแดงดำไหม
อืม
แดงแดงตรงไหม แดงตรงแดงไหม
นี้แดง แดงตรงครับ
แดงตรง แดงตรงนะ
แดงตรง
อ่าดำตรงไหม
ดำ
ดำก็ตรง
ดำตรงครับ
อ่าเห็นไหมอ่าเราก็เช็คความพร้อมว่าหน้าจอนี้เป็นไง
อืม
ขึ้นไหม ขึ้นนะ
ขึ้น
เออแต่กูไม่เปิดเลี้ยวเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปิดเลี้ยวก่อน อ่า ปิดเลี้ยวแต่มันขึ้นไปสูงอ่ะ
ขึ้นหมดเลย
เห็นปะ
ครับ
ไม่รู้ไม่รู้อ้าวเดี๋ยวเราก็ลองไงเราเราเราก็ลองนี่นะสัญญาณใช่ไหมสิบสองใช่ไหม เราลองอะไรอ่ะลองอะไรก็ลองไปเถอะ มันไม่มีปัญหาหรอกครับมันไม่พังสีฟ้าแล้วกันเราคาดว่าขวาขวาใช่ไหม อ่าขึ้นซ้าย ใช้ได้ไหม ใช้ได้มันจะเป็นฟ้าหรือเป็นซ้ายก็ช่างมันดิ เพราะเป็นสีมันเปลี่ยนได้อ่ะแล้วส้มอ่ะ
อืม สูงครับ หัวขวา
อ่าไม่รู้ ขวาไหม
แสงอาจารย์
อ้าวใช้ได้มันสลับมันสลับกันอ่า
สีน้ำเงิน
แล้วสีอะไรอ่ะ
น้ำเงิน
สีน้ำเงินเราคิดว่ามันน่าจะเป็นสูงใช่ไหม
ใช่ครับ
มันจะสูงหรือเปล่าผมไม่รู้หรอกเออ มันเป็นต่ำไง เข้าใจความหมายไหม จริงๆเราต้องเราเราต้องเปิดสูง เราต้องจ่ายไฟเข้าไปมันถึงอยู่ขึ้นไงอันนี้เราไม่จ่ายไฟมันขึ้น
ครับ ครับ
อ่าเข้าใจยัง เข้าใจความหมายไหม
ครับ
คือมัน invert อยู่อ่าหน้าจอนี้ invert อยู่
แปลว่าอีอะไรครับ
ก็คือ เราเปิดไฟต่ำ มันขึ้นสูงอ่า แล้วอะไร สีม่วงเหรอ
สีม่วง
สีม่วงก็ไม่รู้ไม่รู้หรอก
สปินอ่า
อ่าไม่รู้ ใช่ไหมครับอ่า อะไรอีกอะหมดแล้วอ่า ใช่ไหมแต่จริงๆมันจะมีอีกอันหนึ่งเรียกว่า one line นะครับไว้ไว้ไว้คุยพรุ่งนี้ เอาแค่หน้าปัดก่อน ก็มันก็แค่เส้นเดียวอ่ะก็คืออะไรครับเอาปริมาณออกมานะครับมันมีสองแบบ ส่วนในนี้ปริมาณเบ็ดใช่ไหมอ่าคุณลองดูนะตอนนี้อะไรวะ มันมีจ้ำแบบนี้ใช่ไหมตอนนี้เบ็ดเท่าไหร่อ่ะ
เต็มครับ
เฮ้ยเต็มตรงไหนเล่า เต็มไหม
ตอนนี้ไม่เต็มตามรูป
ไม่เต็มเนาะ
ไม่เต็ม
ครับ
อ้าวจ้ำเข้าไปอ้าวเนี่ยจ้ำเข้าไป อ่าอะไรที่มีความเสี่ยงเราก็ต้องให้นักเรียนนะครับ จ้ำไปแล้วเป็นไง เป็นไงครับ
ลดลงเรื่อย
ลดลง
เออเห็นไหม ถ้าไม่จ้ำอ่ะ
ไม่จำเกือบเกือบเต็ม
เออ แสดงว่ามันคืออะไร แสดงว่าจ้ำ
โลแบต
มันวัดว่าถึงเจ็ดสิบสองไหมโวลต์สูงสูงไง งั้นถ้าเราจ้ำไปแสดงว่ามันใช้กับโวลต์สูงสูง มันจะบอกว่าเฮ้ยเบ็ดแค่สี่สิบแปดนี่เหลือน้อยแล้วแต่ถ้ามันใช้กับสี่สิบแปดนี่มันบอกโอ้ยังโอเคเนี่ยยังโอเคก็จะยังงั้นไอ้เส้นนี้ก็ไม่เป็นไรอ่ะแล้วสีเหลืองนี่คืออะไรอ่ะ อ่ะสีเหลืองนี่ถือไว้ดิอ่ะก็แตะไปเลยมันจะกลัวมันนะมันกลัวมันทำไมใช่ไหมขึ้นไหม
ๆไม่ขึ้นครับ
ไม่ขึ้นก็ปล่อยมันไป ถ้ามันขึ้น
มันดับมันดับเลยอาจารย์
ไหนอ่ะ
เมื่อกี้มันดับ
อ่าไม่รู้อ่าถ้ามันขึ้นอะไรก็คืออันนั้นแหละ ใช่ไหมครับมันขึ้นแล้วมันทำงานอ้าวลองกดต่อดิ
ดับอ๋อ
อ้าวสายมันขยับดินี่
อ๋อ นึกว่าเจ๊งซะแล้ว
อ่า อ่า ถ้าเกิดว่าลองต่อนี้ที่ครับต่อนี้ มีผลไหม คือกำลังจะบอกว่า หลักการอ่ะหน้าจอไม่ต้องมีคิดอะไรมาก เราคลิกเอา ว่ามันคืออะไรแต่ละเส้นนะครับ อ่า อย่างเงี้ย มีผลไหมไม่มีมีผลอย่างเดียวคือบอกว่าแบตต่ำเพราะมันไปเทียบกับโวลต์สูงโอเคไหมครับโอเคนะอ่าส่วนพรุ่งนี้จะมาพูดต่อว่า แล้วมันมี phase line กับ one line มันคืออะไรนะครับเอาว่าไงลูกพี่
ไม่โอกาสที่ไอ้นี่มันเป็นแบบสี่แปดเนี่ยเราเอาเจ็ดสองใส่มันจะช็อตนะฮะ
อะไรนะครับ
คือมันมันมีจำกัดไหมว่าเป็นสี่แปดหรือเจ็ดสอง
คือส่วนใหญ่อะของจีนเขาออกแบบมาให้เราใช้ได้อยู่แล้ว
อ๋อไม่ไม่จำกัดใช่ไหม
นะครับไม่อย่าไปพูดไม่จำกัดดิไม่จำกัดเดี๋ยวก็จับยัดเข้าไปเราก็ควรดูดีครับใช่ไหมอย่างเช่นรถมันมันซื้อมาเงี้ยมันเขียนว่าสำหรับยี่สิบสี่โวลต์เนี่ย เราก็ไม่ควรจะไปเอาเจ็ดสิบสองหรอกแต่ถ้ามันบอกว่าสักหกสิบโวลต์อ่าเจ็ดสิบสองน่าจะเข้าได้มันมอเตอร์อะมอเตอร์มันเขียนว่าหกสิบโวลต์นะเจ็ดสิบสองใส่เข้าไปได้ แต่ถ้ามอเตอร์สี่สิบแปดเอาเจ็ดสิบสองไป มันห่างเกิน เข้าใจไหมคือข้ามรุ่นอย่าข้ามรุ่นเยอะ นะครับอ่ารุ่นหน้าก็ตัดผมแล้ว โอเคครับ
โอเคครับ
มาดูกันต่อนะครับอันนี้มีความพิเศษขึ้นมานิดนึงนะครับมันจะมีสองสายที่เราน่าสังเกตนะครับ เมื่อกี้เราได้ดูแล้วว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไฟจี้เข้าไปเนี่ยนะครับโวลต์มันจะต่ำหรือโวลต์มันจะน้อยนะครับที่เราดึงออกเนี่ยสมมติเราดึงออกใช่ไหมเมื่อกี้เราดึงออกใช่ไหม เราดึงออก เป็นไงครับ แบตมันจะต่ำเลย นะครับอ่า ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดเราต่อเข้าไป ดูนะครับเราต่อเข้าไป แล้ว มันขึ้น invert อย่างนี้ สำคัญที่สุดคือเราต้องรู้ก่อนว่า ไอ้ที่ต่อเข้าไปเนี่ยใช้กับรถอะไร ก็ดูตรงนี้ เห็นเลขอะไรไหม
สี่สิบแปด กับเจ็ดสิบสองครับ
เจ็ดสิบสองสี่แปดเจ็ดสองแสดงว่าต่อกันอยู่ อ่า สี่แปดเจ็ดสองนี่คือต้องดึงออก ดังนั้นอันนี้ เราเป็นเจ็ดสิบสองดูนี่นะเจ็ดสิบสองเราต้องดึงออก ดึงออกนะครับเพื่อจะได้แสดงสถานะนะครับ ต้องดึงออกนะแต่ถ้าเป็นอะไรที่จะต่อคือหกสิบนะครับอ่าพอดึงออกแล้วสังเกตมันก็ยัง invert อย่างเงี้ยเหมือนเดิม เราจะไม่ invert ก็คือ คือสายนี้นะครับสายสีแดงเนี่ย
ครับ
เราต้องตัดให้ขาดครับครับ จากนั้นก็เป็นปกติอ่าแล้วเรามาลองดูกันครับว่าถ้าเกิดเราคลิกสัญญาณเข้าไป มันจะโอเคไหมอ้าวสายคลิกสัญญาณอยู่ไหนเอ่ยเมื่อกี้ อันนี้นะมั้ง
อันนี้ครับ
อ่าเนี่ยสีเหลืองนะอ่าโอเคผมก็จะคลิกเข้าไป
เปิดสวิตช์กุญแจเปิดสวิตช์กุญแจ
อ่า อ่าโอเคนะครับ ผมจะจ่ายเข้าไปแล้วนะว่าแต่ละตัวถูกต้องไหม ผมไม่ได้ดูสีเลย
ไม่ติด
อ่านี่สูง
ครับ
นะครับอ่า อันนี้ ซ้ายใช่ไหมไอ้ขวานะครับ อันนี้
ซ้าย
ซ้าย อันนี้ อะไรครับความเร็วนะครับงั้น
ความเร็วครับเร็ว
คำถามคือว่าเวลาเราต่อตัวนี้เข้าไปเนี่ยหน้าจอเนี่ยถ้ามันเป็น invert กันอยู่เนี่ย เราต้องอะไรครับต้องตัดสายสีแดงนี่เนาะ งั้นถ้าเราไม่ตัดสายสีแดงเราก็จะเข้าใจผิดว่าทำไมมันตรงข้ามโอเคนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่อยากให้รู้ไอ้สายที่พ่วงต่อตรงเนี้ย มันจะมีแถบบอกอยู่ นะครับสี่สิบแปดกับเจ็ดสิบสองเราต้องดึงออก ส่วนถ้าเป็นหกสิบเราต้องต่อเข้าไปนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆซึ่งบางทีเราไปหา นิยามลำบากว่าทำไมแต่เรารู้ว่าเราต้องใช้อย่างนี้เวลาเจอนะครับ ก็แปลกดีเหมือนกันนะว่าซื้อมาดีๆต้องไปตัดสายทิ้งนะครับถ้าไม่ตัดสายทิ้งมันใช้ไม่ได้ก็แปลกดีนะครับก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆแต่สำหรับบางคันไม่มีนะ บางคันไม่ไม่ไม่จำเป็นไม่ต้องตัดอย่างเงี้ย นะครับเอาลองดูอย่างคันนี้คืออะไรครับเราดึงออกนะปิดเบรกเกอร์ อ่า เราก็เสียบเข้าไปครับอ่าเราก็ดูคันนี้แดงดำนะครับ ดูว่าตรงไหม อ่าส่วนใหญ่มันจะตรงนะเห็นไหมคือเขาไม่ได้ไม่ได้บังเอิญหรอกครับเนี่ยแสดงว่า จีนเขาก็มีมาตรฐานแหละอย่าไปบอกว่าเขาดีไม่ดียังไงนะครับเราเองมีมาตรฐานสู้เขาได้ยัง อ่าเนี่ยแดงดำนะครับอ่าเราก็เปิด
ผมรู้เลย
อ่า นะครับอ่านี้นะครับไอ้ที่เราเปิดสวิตช์กุญแจเพื่อเราจะเอาสัญญาณไฟมาทิกนั่นเองนะครับ เห็นไหมฮะอันนี้ก็ ต่อได้เลยนะครับ สูงใช่ไหม
ครับ
ความเร็วใช่ไหม
ความเร็ว
อันนี้ก็
เลี้ยวขวา
ขวาอ่าอันนี้ก็
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย อันนี้ก็ไม่ต้องไปวุ่นวายไปตัดตรงตัดสายอะไรก็ง่ายหน่อยแต่ถ้าบังเอิญไปเจอหน้าจอแบบต้องตัดสาย ก็ต้องระวังนะครับอ่า เมื่อกี้ตอนที่เราถ่ายคลิปแรกเราถ่ายตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ก็ไม่เห็นต้องตัดเลยนะครับใช่ไหมก็ใช้ได้ หรือว่าสายนี้หรือเปล่าที่เราต่อเอาเราลองดูลองดูเลยครับลองดูเลย เอาหน้าจอมา เอาสายของตัวนี้แหละ ลองดูเลยนะครับ
อืมตรงตรง เหมือนเบรกเกอร์ติด
อืม เขาพูดเรื่องนี้ไปพูดไฟหน้า กับไอ้เองเนี่ย การไฟหน้าไม่ติดเขาไปเรื่องนี้แล้วนะครับ อ่า อ่าโอเคนี้นะครับเราก็หาสีแดงดำอีก ตรงไหม อ่าแดงตรงอีกแล้วเห็นนะ ดำตรงอีกแล้วคุณคิดว่ามันบังเอิญไหม
ไม่เลย
ไม่บังเอิญแสดงว่าเขาตั้งใจ ว่าแดงดำอย่างนี้อ่าแล้วเราก็พลิกไปเหมือนเดิมเปิดไฟ อ่ากดกุญแจอ่าเราก็ทิกเห็นไหม อ่าเราทิกนะ อ่าขวาตอนนั้นเราทำแล้วมันตรงใช่ไหม
ครับ
อ่านี่ตรงใช่ไหมแต่ถามว่าถ้าเราต่อสายที่เข้าไปมันจะมีผลไหม อ่าก็ไม่ invert นะ ใช่ไหมก็ปกติ เห็นไหม ดังนั้น มันก็เป็นความพิเศษของหน้าจอแบบไอ้สี่เหลี่ยมนี่แหละ ที่ใครซื้อมาก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอะไรครับ สายสีแดงพางงนะครับก็คือต้องตัดนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะออกแบบมาทำไมให้มันตัดนะครับแต่ถ้าไม่ตัดก็ต่อแล้วไม่ใช้งานไม่ได้โอเคนะครับ
ครับ